ป๋อม อายุ 17 ปีค่ะ กำลังศึกษา มัธยมปีที่ 5 ฐานะทางบ้านของป๋อมนั้น ยากจนมาก ป๋อมคิดว่า แค่พ่อแม่ส่งป๋อมเรียน จบม.6 ก็บุญหัวแล้ว พวกเพื่อนๆก็พากันคุยกันว่า หลังจากที่จบม.6 แล้ว พวกเธอก็จะพากันไปเรียนต่อ ที่โน่นที่นี่บ้าง ส่วนป๋อม ไม่มีคำตอบให้เพื่อนเลย ป๋อมคิดว่า ป๋อมคงได้เรียนแค่นี้แหละ เพราะพ่อแม่ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาส่งเสีย พ่อแม่ก็แก่แล้ว พวกเพื่อนๆ ก่อนที่จะปิดเทอมขึ้นม.6 นั้น ทุกคนก็พากันชวนกันว่า จะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตากัน ในช่วงเวลาปิดเทอม ป๋อมก็อยากไปกับเพื่อนๆ แต่พวกเขาก็แชร์ค่ารถกัน ไหนจะค่าอยู่กินล่ะ เสื้อผ้าจะซื้อใส่ ป๋อมก็ยังไม่มีเลย ป๋อมทำหน้าเศร้า เพื่อนๆเดินมาถาม บอกว่า ป๋อมจะไปกับเพื่อนหรือเปล่า ป๋อมก็เลยตอบเพื่อนไปว่า คงไม่ได้ไปหรอก เพราะไม่มีเงิน พวกเพื่อนๆก็เลยบอกว่า จะออกค่าใช้จ่ายให้ อยากให้ป๋อมไปด้วยกับทุกคน แต่ป๋อมบอกกับเพื่อนๆว่า ไม่อยากจะรบกวนพวกเพื่อน เพราะเกรงใจ และอีกอย่างก็สงสารแม่ด้วย แม่อยู่บ้านคนเดียว แม่เก็บของเก่าขายค่ะ ถ้าปิดเทอมก็จะช่วยแม่ทำงานดีกว่า ป๋อมคิดในใจ พวกเพื่อนๆก็ไม่รู้จะช่วยยังไง จะแชร์ค่าใช้จ่ายให้ ป๋อมก็ไม่รับ วันนั้นหลังเลิกเรียน ป๋อมขับรถมอไซค์คันเก่าๆของป๋อมกลับบ้าน ในใจก็คุ้นคิดไปว่า ทำไมนะ ไม่เจอคนทำตังหล่นแถวนี้ จะได้ไปเที่ยวกับพวกเพื่อนๆบ้าง นึกแล้วก็อดขำไม่ได้ ใครเหรอจะมาทำตังหล่น ป๋อมนึกในใจ ขับรถมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอกับลุงคนหนึ่ง นั่งเล่นอยู่ข้างทาง เอ๊ะ ทำไมลุงคนนี้มานั่งอยู่ข้างทางนะ ป๋อมก็เลยจอดรถถาม ลุงคะ ลุงทำไมมานั่งอยู่คนเดียวล่ะคะ ลุงมารอหลานจ้ะแม่หนู อ้าว หลานลุงอยู่ที่ไหนเหรอคะ หลานลุงไปทำงานยังไม่กลับ แล้วลุงออกมานั่งตรงนี้ได้ยังไงกัน ก็บ้านลุงอยู่ข้างในนี่แหละ ลุงก็เลยเดินออกมานั่งเล่น นี่มันตอนเย็นแล้วนะคะลุง เดี๋ยวจะไม่สบายเอา อากาศก็เริ่มหนาว แม่หนู รู้จักกับหลานลุงหรือเปล่า ลุงคนนั้นอายุประมาณ60เกือบจะ70แล้วล่ะ แกถามหาหลาน ป๋อมคิดว่า แกรู้จักกับหลานแล้วซะอีก แต่ที่ไหนได้ แกเพิ่งมาจากต่างจังหวัด ลุงคะ หลานลุงทำงานอยู่ที่ไหนเหรอคะ เขาบอกว่าทำอยู่แถวโรงงานอะไรไม่รู้ ลุงก็จำไม่ได้ ลุงเพิ่งมาจากบ้าน เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาละค่ะลุง ลุงเข้าบ้านเถอะนะคะ ไม่หรอกแม่หนู ลุงจะรอเขาอยู่ที่นี่ ลุงมันจะมืดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าหลานของลุงไม่กลับมาล่ะคะ เกิดเขาทำโอล่ะ ยุงก็จะกัดนะคะ ลุง ไม่เป็นไรหรอกแม่หนู เดี๋ยวลุง ก็เดินเข้าไปนั่งรอเขาอีกสักพัก จ้าลุง แล้วบ้านแม่หนูอยู่ที่ไหนเหรอ บ้านหนูอยู่ถัดไปอีกค่ะลุง จากนั้น ปอมก็บอกลุงคนนั้น ว่าถ้าเกิดว่าหลานยังไม่กลับมามันมืดแล้วก็ให้ลุงนั้นเข้าบ้านไป ปอมรู้สึกเป็นห่วงลุงคนนั้นจริงๆ เพราะแม่ของปอมก็แก่มากแล้ว จากนั้นปอมก็ขับมอไซค์กลับไปที่บ้านของปอม พอไปถึงบ้านแล้ว ปอมคิดในใจว่าอยากจะขอแม่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แต่ดูสภาพแม่แล้ว แกเหนื่อยมาก ปอมก็เลยไม่พูด นี่ปอม แม่ว่าจะทำกับข้าว ไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อยสิ แม่บอกกับปอม ค่ะแม่ จากนั้นปอมก็ขับมอไซค์ออกไปซื้อน้ำปลาที่หน้าปากซอยให้กับแม่ของเธอ ระหว่างทางนั้น ปอมก็ขับผ่านลุงคนนั้นอีกครั้ง อ้าวลุง มันมืดแล้วนะ ลุงยังไม่เข้าบ้านอีกเหรอ ยังหรอกแม่หนู หลานลุงยังไม่มา ลุงคะ มันมืดแล้ว ลุงไปรอเขาอยู่ในบ้านเถอะค่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ไม่เป็นไรหรอก แล้วแม่หนูจะไปไหนล่ะ หนูจะไปซื้อน้ำปลาให้แม่ค่ะลุง เหรอ ค่ะ เดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำปลาก่อนนะคะลุง จากนั้นป๋อมก็ขับมอไซค์ผ่านลุงคนนั้นไป ซื้อน้ำปลากลับมา ลุงก็ยังอยู่ที่เดิม นี่มันมืดแล้ว ตรงที่ลุงนั่งก็มืดอีกซะด้วย ป๋อมจอดรถ ลุงคะ เข้าบ้านเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูพาเข้านะคะ ได้จ้ะแม่หนู ป๋อมจอดรถเครื่องแล้วก็พาลุง เข้าไปในบ้านของแก ทางเข้าบ้านของแกเป็นสวนทึบอยู่เหมือนกัน ลุงแกคงจะเหงาอยู่บ้านคนเดียว หลานชายยังไม่กลับ ก็เลยต้องออกมานั่งรอ คนแก่เป็นห่วงลูกหลานก็แบบนี้แหละ ป๋อมคิดในใจ ดูแล้วก็น่าสงสารเป็นยิ่งนัก ป๋อมประคองลุงเดินเข้าไปในบ้าน บ้านของลุงหลังไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ก็กระทัดรัดดี ลุงคะ ลุงนั่งรอหลานอยู่ในบ้านนี่นะคะ ลุงไม่ต้องออกไปไหน มืดๆค่ำๆ เผื่อจะมีโจรขโมย แม่หนู แม่หนูอย่าเพิ่งไปได้ไหม อยู่เป็นเพื่อนลุงก่อน แต่หนูต้องเอาน้ำปลาไปให้แม่นะคะลุง แม่หนู เอาน้ำปลาไปให้แม่ แล้วมาอยู่เป็นเพื่อนลุงได้ไหม ลุงขอร้องเถอะ ลุงไม่มีเพื่อน ลุงเหงา ป๋อมนิ่งคิดสักพัก เธอก็เลยตอบลุงคนนั้นไปว่า ได้ค่ะลุง เดี๋ยวหนูเอาน้ำปลาไปส่งให้แม่ก่อนนะคะ ขอบใจแม่หนูมากนะ ค่ะลุง จากนั้นป๋อมก็ขับมอไซค์เอาน้ำปลาไปให้แม่ ป๋อมบอกกับแม่ว่า จะออกไปหาเพื่อนสักหน่อย แม่ไม่ต้องรอทานข้าวนะ เดี๋ยวสักประมาณชั่วโมง ป๋อมก็จะกลับมา แม่ก็เลยบอกว่า รีบมานะ มันมืดค่ำ มันอันตราย จากนั้นป๋อมก็ขับมอไซค์กลับมาหาลุงอีก ป๋อมเข้าไปหาลุงในบ้าน ป๋อมคิดในใจว่า เมื่อไหร่นะ หลานของลุงถึงจะกลับมา ถ้ามีเบอร์โทร ป๋อมก็คงจะโทรให้ แต่นี่ลุงไม่รู้อะไรเลย น่าสงสารจริงๆ คุณลุงคะ หลานลุงโทรมาบ้างหรือเปล่าคะลุง ไม่เลยหนู เงียบ ไม่รู้เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ คุณลุงกลัวเหรอคะ ลุงก็กลัวเหมือนกัน ลุงยังไม่คุ้นเคยที่นี่ ว่าแต่แม่หนูเถอะ ผ่านไปแถวนี้ไปไหนเหรอ หนูไปโรงเรียนค่ะลุง แล้วหนูพักอยู่ที่ไหนล่ะ กับใคร หนูพักอยู่กับแม่ค่ะ 2 คน เหรอ หนูจ๊ะ ลุงขอบใจหนูมากๆนะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนลุง เอานี่ลุงให้ ลุงควักเงินออกมา 2,000 แล้วก็ยื่นให้กับป๋อม ป๋อมตกใจ ลุงคะ ลุงให้ตังค์หนูทำไมคะ ก็หนูเป็นคนใจดี ช่วยเหลือลุงยังไงล่ะ แล้วลุงเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะคะ ป๋อมเห็นข้างในก็ยังมีอีกหลายแบงค์ เงินลุงมีเยอะ ลุงขายที่ทางบ้านมา ลุงก็เลยลงมาหาหลานชายนี่แหละ อยากจะมาเอาเงินให้เขา แต่ยังไม่ได้คุยกับเขาเลย ลุงคะ ลุงถือตังค์เยอะๆ มันอันตรายนะคะ ใช่ แม่หนู ลุงคิดว่าลุงอยากเอาไปฝากไว้เหมือนกัน หรือจะให้หลานไปเก็บหมดก็ไม่รู้ ลุงคะ แล้วหลานของลุงเชื่อใจได้หรือเปล่าล่ะคะ ก็น่าจะเชื่อใจได้นะ ลุงก็เหลือหลานอยู่คนเดียวแค่นี้ ถ้าเกิดลุงเกิดแก่เจ็บตาย ก็เขานี่แหละ จะดูแลลุง ค่ะ คุณลุง คุณลุงให้หนูทำไมเหรอคะ เยอะจัง ก็ลุงบอกแล้ว หนูเป็นคนดี ไม่เยอะหรอก แค่นี้เอง หนูมาอยู่เป็นเพื่อนลุง ถ้างั้น เอาไป 5,000 ดีกว่านะ หนูจะได้ใช้จ่ายในการไปโรงเรียนของหนู ไม่เอาหรอกค่ะลุง หนูเอาแค่นี้พอ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู แต่วันหลัง หนูแวะมาคุยกับลุงหน่อยนะ ลุงไม่มีเพื่อน เอาไปเถอะ อย่าขัดน้ำใจของลุงเลย ลุงยัดเยียดให้กับป๋อม ป๋อมจำเป็นต้องได้เอา ป๋อมคิดในใจว่า เงิน 5,000 บาทนี้ ใช้จ่ายได้หลายวันทีเดียว ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ยังได้ เอาให้แม่อีก ก็ยังเหลือ เพราะลำพัง แม่ไม่ค่อยจะมีตังค์อยู่แล้ว หนูขอบคุณลุงมากๆเลยนะคะ ที่ให้ตังค์หนู หนูอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อน หนูก็ไม่ได้ไป เพราะหนูไม่มีตังค์ เหรอ ถ้างั้น หนูไปเที่ยวกับเพื่อนๆเถอะนะ หมด ค่อยมาหาลุง ตังค์ลุงมีเยอะ ขอแค่หนูมาอยู่เป็นเพื่อนลุง ได้ค่ะลุง ขอบคุณลุงมากๆนะคะ คุยกันจบได้สักพัก เสียงรถวิ่งเข้ามาจอด สงสัยจะเป็นหลานคุณลุง ป๋อมเก็บเงินเข้าในกระเป๋าเสื้อ ไม่ต้องบอกหลานชายลุงหรอกนะ ว่าลุงให้ตังหนู ค่ะลุง พ่อหลานชายของลุงเปิดประตูเข้ามา อ้าวลุง มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วนี่นั่งคุยกับใครล่ะ ลุงมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว แม่หนูมาอยู่เป็นเพื่อน ลุงให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนเองแหละ ลุงอยู่คนเดียว ยังไม่คุ้น ลุงจะมาก็ไม่บอกผม ผมจะได้เลิกแต่วัน วันนี้ผมก็เลยทำโอ หนู หนูบ้านอยู่ไหนเหรอ บ้านหนูอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ขอบใจมากนะ ที่มาช่วยดูแลลุงของพี่ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นแม่หนูก็กลับเถอะ มันดึกแล้ว เดี๋ยวแม่จะถามหา ค่ะลุง จากนั้นป๋อมก็ลากลับไปบ้านของเธอ เธอดีใจและมีความสุขมาก ที่เธอได้เงินตั้ง 5,000 จะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แล้วก็ให้แม่เก็บไว้ด้วย ป๋อมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ แกเต็มใจให้ คงไม่บาปหรอกนะ ป๋อมนึกในใจ เมื่อไปถึงบ้านแล้ว แม่กำลังจะเข้านอน แม่ก็เลยบอกว่า ป๋อม กับข้าวอยู่ตรงนั้นนะลูก หากินซะ แล้วก็นอน ค่ะแม่ แม่คะ หนูมีอะไรจะให้ค่ะ อะไรเหรอลูก นี่ค่ะแม่ หนูให้แม่ 3,000 นะ ป๋อม ไปเอาเงินมาจากไหน บอกแม่มานะ ไปขโมยใครมาหรือเปล่า เปล่านะคะแม่ หนูไปอยู่เป็นเพื่อนลุงค่ะ ป๋อมก็เลยเล่าความจริงทั้งหมดให้กับแม่ฟัง พอแม่ได้ยินเช่นนั้น แม่ก็บอกกับป๋อมว่า ป๋อมพูดความจริงนะ ไม่ได้โกหกแม่ จริงค่ะแม่ แต่หนูขอไปเที่ยวกับเพื่อนๆหน่อยนะคะ ตัง 2,000 นี้ หนูจะไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วก็เก็บไว้ใช้จ่ายในการเรียน จ้ะ ไปเถอะลูก แม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ สงสารลูกอยู่เหมือนกัน ค่ะแม่ งั้นหนูไปทานข้าวก่อนนะ จ้ะ จากนั้นป๋อมกินข้าวเสร็จก็เข้านอน ป๋อมรู้สึกมีความสุขมาก จะได้ไปเที่ยวแล้ว ดีใจมากๆเลย รุ่งเช้า ป๋อมไปโรงเรียน แล้วก็บอกเพื่อนๆว่า ป๋อมจะเที่ยวกับเพื่อน ป๋อมมีตังค์แล้ว เพื่อนๆต่างก็แปลกใจ เพราะรู้ว่า ป๋อมไม่ค่อยมีตังค์ และไปเอาตังค์มาจากไหน ป๋อมก็ไม่ยอมบอกหรอกว่าได้ตังค์มาจากใคร บอกแค่ว่า มีคนให้มา พวกเพื่อนๆก็เลยไม่ถาม วันนั้นหลังจากที่ป๋อมไปเที่ยวกลับมาแล้ว ป๋อมก็เลยแวะไปหาลุง หลานชายของลุงไม่อยู่ ลุงก็เลยบอกให้ป๋อมว่า หนู วันนี้หลานชายของลุง บอกว่าจะไม่กลับมา เขาจะไปดูงานที่ต่างจังหวัดกับพวกเพื่อนๆเขา หนูอยู่เป็นเพื่อนลุง จนถึงเช้าได้ไหม ป๋อมคิดในใจว่า นี่ลุงคิดยังไงกับเธอหรือเปล่านะ ดูแววตาและสายตาก็ดูแปลกๆ ไม่เหมือนตอนนั้น ป๋อมคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก ตอนนั้น แกก็ยังไม่เป็นไร ป๋อมก็เลยบอกท่านว่า เดี๋ยวให้หนูไปบอกแม่ก่อนนะคะลุง ได้สิ อย่าลืมกลับมาหาลุงล่ะ จ้า จากนั้นป๋อมก็ไปบอกแม่ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย แม่ก็อนุญาต เพราะลุงคนนี้เคยให้ตังกับป๋อม ป๋อมขับมอไซค์มาที่บ้านของลุงคนนั้น ลุงคะ หนูมาแล้วค่ะ อ้าว แม่หนูมาแล้วเหรอ มาสิ เข้ามาข้างใน วันนี้หลานชายของลุงไม่อยู่ ไม่ได้กลับ ลุงก็เลยไม่มีเพื่อน อยากจะให้แม่หนูมาอยู่เป็นเพื่อนลุงสักหน่อย ลุงวันนี้ดูแปลกๆ ป๋อมสำรวจดูการแต่งตัว ลุงใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น แต่งตัวทะมัดทะแมงดีมาก เหมือนกับคนหนุ่มๆเลย ป๋อมเองก็คิดว่า ลุงแก่แล้ว ป๋อมก็ใส่เสื้อสายเดียวกับกางเกงขาสั้น พอป๋อมเดินไปนั่งใกล้ๆลุง ลุงก็จับมือป๋อมไว้ แล้วก็บอกกับป๋อมว่า แม่หนู คืนนี้นอนกับลุงนะ หนูอยากได้ตังค์หรือเปล่า ตังค์ลุงมีเยอะนะ เอาเป็นหมื่นก็ได้ ขอแต่ว่าแม่หนูนะทำอะไรให้ถูกใจลุง ป๋อมตกใจ คิดไม่ถึงว่า ลุงจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ ลุงคะ ลุงคิดอะไรกับหนูเนี่ย หนูอุตส่าห์นับถือลุงนะ เปล่านี่แม่หนู ลุงก็ไม่ได้คิดอะไรกับหนูนี่ หนูไม่อยากได้ตังค์เหรอ ตังค์เป็นหมื่นเชียวนะ ตังค์ลุงมีเยอะ จะเอาเยอะกว่านั้นก็ได้นะ ว่าแต่หนูทำให้ลุงพอใจ ป๋อมคิดไปในใจว่า นี่ลุงเป็นคนแก่ลามกอย่างนั้นเหรอ แรกๆ ก็ทำตัวน่าสงสาร พอนานๆมา ก็ทำตัวเจ้าชู้ คอยดูเถอะ เงินเยอะๆในกระเป๋า ถ้าทำตัวไม่ดีแบบนี้ จะหลอกเอาซะให้เข็ด ป๋อมคิดในใจ ป๋อมก็เลยพูดกับลุงไปว่า ได้สิคะลุง ลุงต้องการแบบไหนล่ะคะ หนูทำให้ลุงได้หมดแหละ ขอให้ลุงบอกมา หนูก็จะทำให้จ้า ลุงยิ้ม ลุงไม่รู้ตัวหรอกว่าติดกับดักป๋อมซะแล้ว เหรอจ๊ะ ถ้างั้น มานวดให้ลุงหน่อยสิ นวดเบาๆล่ะ มือนิ่มๆของหนูเนี่ย นวดไปทุกจุดเลยนะ ลุงจะได้สบายตัว ได้สิคะลุง แต่ว่า ลุงต้องจ่ายตังค์ให้หนูก่อนนะ ได้สิ หนูจะเอาเท่าไหร่ล่ะ หนูขอสัก20,000ได้ไหมคะลุง 20,000 หนูแน่ใจนะ ว่าหนูจะทำถูกใจลุง แน่ใจสิคะลุง งั้น อ่ะ นี่ลุงให้ ปึกนั้นน่ะ 20,000นะ ปอมรู้สึกดีใจยังบอกไม่ถูกเลยทีเดียว เห็นเงินก็ตาโต นี่ลุงทำไมเงินเยอะอย่างนี้ ขายที่มาหมาดๆนะสิ ให้หลานหรือยังก็ไม่รู้ ปอมก็ไม่กล้าถาม ยังไงก็ต้องเก็บไว้ก่อน เงินไม่เข้าใครออกใครหรอก ปอมนึกในใจ เก็บเงิน20,000นั้นไว้ ปอมก็นวดให้ลุงเบาๆ นวดไปเรื่อยๆ มือของลุงก็ไม่อยู่สุข ลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างของปอม ทำให้ปอมรู้สึกเสียว บางครั้งก็อดขยะแขยงไม่ได้ เพราะลุงแก่มากแล้ว แต่ก็จำใจต้องทำ เพราะเงินตัวเดียว นวดไปเรื่อยๆ ลุงก็เลยนอนหงายขึ้น บอกปอมว่า ให้นอนลงข้างๆลุง ปอมเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว กลัวลุงจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับปอม ปอมก็เลยบอกลุงไปว่า ลุงคะ เดี๋ยวหนูนวดข้างบนให้ลุงก่อน อย่าเพิ่งให้หนูนอนเลย มันนวดไม่ถนัด ลุงยิ้มแล้วก็บอกปอมว่า ได้สิจ้าแม่หนู นวดดีๆล่ะ นวดให้ลุงผ่อนคลาย อาจจะได้ทิปเพิ่มก็ได้นะ ลุงบอกกับปอม ปอมนวดไปได้สักพัก ปอมก็คิดไปว่าจะหาแผนการยังไงกลับไปบ้านของเธอนะ โดยที่ไม่เสียรู้ตาลุงแก่คนนี้ พอคิดขึ้นมาได้ ปอมก็ยิ้มออกมาทันที ลุงคะ หนูลืมไปค่ะ แม่บอกว่า ถ้าครบชั่วโมงแล้ว ให้หนูกลับไปบ้านก่อน เพราะหนูไม่ได้บอกแม่ ว่าออกมาจะนอนกับลุง หนูต้องไปบอกแม่ก่อนนะ เดี๋ยวหนูกลับมาใหม่ แม่หนูโกหกลุงหรือเปล่าเนี่ย เปล่าค่ะลุง หนูต้องไปบอกแม่จริงๆ ถ้าไม่งั้น แม่จะออกตามหา ได้สิ แล้วอย่าไปนานล่ะ ลุงจะนอนรอที่ตรงนี้นะ อย่าเกินครึ่งชั่วโมงนะ เป็นอย่างนาน ได้จ้ะลุง ประมาณ20 นาที หนูก็กลับมาแล้ว ไปสิ รีบไปรีบมา แหม กำลังได้ที่เลยทีเดียว จากนั้น ป๋อมก็รีบออกมาจากบ้านลุง ขับมอไซค์กลับบ้านของป๋อมทันที ป๋อมยิ้มอย่างโล่งอก ใครจะกลับมาอีกล่ะ ตาลุงแก่เอ้ย เงิน20,000เนี่ย ขอไปใช้ก่อนนะ ถ้าทำตัวดีก็จะไม่ขอขนาดนี้หรอก นี่ แกแล้วยังลามกอีก ใครจะกลับมา ให้แกทำแบบนั้นล่ะ ป๋อมคิดไปตามทางแล้วก็ยิ้ม พอไปถึงบ้าน ป๋อมก็เอาตังค์20,000ให้แม่หมดเลย แล้วก็เล่าความจริงให้แม่ฟังทั้งหมด แม่บอกว่าทำไมไปทำกับเขาแบบนั้น ป๋อมก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ทำแบบนั้น เขาก็อาจจะขย่ำป๋อมไปแล้วล่ะแม่ สองแม่ลูกก็เลยพากันหัวเราะ คงไม่บาปหรอกนะ ป๋อม ไม่บาปหรอกค่ะแม่ ก็เขาทำกับหนูก่อน เราแก้คืนแค่นี้ คงไม่มีอะไรหรอก แล้วสองแม่ลูกก็พากันเข้านอน อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ